วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลธนูได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการตัดหญ้าและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหมู่ที่ 1 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดหญ้าบริเวณคลองบ้านไทรหมู่ที่ 10 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตรวจสอบพื้นที่หมู่ที่ 12 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการเปลี่ยนตู้ควบคุมบริเวณซอย 5 หมู่ที่ 1 เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการเปลี่ยนโคมไฟจำนวน 3 โคม บริเวณซอย 6 หมู่ที่ 1 และเจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการลงยางมะตอย บริเวณไหล่ทางถนน หมู่ที่ 5 ค่ะ